TOYOTA VIOS โฉมใหม่ดีไซน์เด่น เพิ่มการขับขี่ที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น พร้อมกับของแต่งรอบคันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแม็กสเกิร์ตมูลค่ากว่า สามหมื่น บาทเลยทีเดียว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอเจอกับแอมอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอมจะพาไปชมในส่วนของเจ้า TOYOTA VIOS นะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าคันนี้นะคะเป็นโฉมใหม่เลยทีเดียวนะคะแล้วที่สำคัญออกแบบมานะคะ เพิ่มการขับขี่ที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วที่สำคัญนะคะสำหรับตัวนี้นะคะออกแบบมาในส่วนของรถที่ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเป็นเครื่องตัวใหม่เลยนะคะ วี วี ที ไอ นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะเดี๋ยวเราไปชมความงามของคันนี้กันนะคะมาดูในส่วนของด้านหน้าเลยนะคะไฮไลท์มากสำหรับคันนี้นะคะเพราะว่าคันนี้นะคะแอมแต่งมาให้รอบคันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้านะคะที่ตกแต่งมาให้นะคะสำหรับตัวนี้เป็นโฉมใหม่นะคะกระจังหน้านะคะก็จะแตกต่างจากโฉมที่แล้วแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะคะก็จะมีในส่วนของโครเมียมให้ด้วยนะคะสำหรับด้านในนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีสัญลักษณ์ของคำว่า Vios ให้อีกด้วยนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะนอกจากสเกิร์ตที่จัดมาให้แล้วนะคะเรายังจัดแม็กมาให้อีกด้วยแม็กตัวนี้นะคะสวยมากๆเลยนะคะเป็นแม็ก เจ พี นะคะนี่เลยนะคะตกแต่งมาให้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะคะคันนี้ก็ยางใหม่แกะกล่องกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างมาให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกเลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัว J ธรรมดานะคะแต่ว่าตัวก่อนหน้านี้นะคะในส่วนของไฟเลี้ยวที่ตรงกระจกนะคะไม่มีนะคะแต่ตัวนี้นะคะออกแบบมานะคะเพิ่มออปชันเข้ามาให้เพิ่มขึ้นเลยทีเดียวค่ะมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะในส่วนของด้านหลังของเรานะคะสเกิร์ตนะคะเราก็ใส่มาให้นะคะสเกิร์ตตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของสปอยเลอร์นะคะก็มีให้นะคะมีไฟท้ายนะคะอยู่ตรงสปอยเลอร์เลยนะคะเดี๋ยวเราเปิดไปดูด้านในกันนะคะสำหรับด้านในนะคะกว้างขวางมากนะคะสามารถเก็บสัมภาระนะคะได้เยอะเลยนะคะแล้วที่สำคัญนี่เลยเปิดมานะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ล้อสแปร์นะคะเครื่องมืออุปกรณ์นะคะครบกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปชมภายในรถกันนะคะสำหรับคันนี้ก็ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะเป็นยังเป็นปีใหม่อยู่นะคะ แล้วก็ด้านในนะคะก็ยังใหม่กริบกันเลยทีเดียวนะคะ รอยขูดเขียนแทบจะไม่มีเลยสำหรับตัวนี้นะคะ และที่สำคัญนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะถึงจะเป็นตัว J นะคะ แต่ว่าเพิ่มออปชั่นขึ้นมานะคะ จากตัวก่อนหน้านี้แล้วนะคะ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะคะสำหรับตัวนี้กุญแจก็จะเป็นในส่วนของกุญแจรีโมทให้นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันนะคะ ในส่วนของภายในเบาะของเราก็จะเป็นในส่วนของเบาะผ้าเหมือนเดิม แต่ก็เปลี่ยนลายมานะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ แล้วก็ control นะคะ ด้านหน้าก็จะมีสีเงินนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็เครื่องเสียงวิทยุ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ จากตัวก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเกียร์เจ็ด speed นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องนะคะ ลองดูกันนะคะ อ่าสำหรับตัวนี้นะคะ เครื่องก็พูดง่ายๆนะคะ Vios นะคะแบบถึงจะเป็นเครื่องพันห้านะคะเป็นรถขนาดกลางนะคะ แต่บอกเลยว่าเครื่องนะคะเป็นออกการออกตัวที่ดีมากๆสำหรับเจ้า Vios นะคะที่ครองใจคนไทยมากว่า ยี่สิบ ปีกันเลยทีเดียวสำหรับ Vios ก็เป็นรถที่ยอดนิยมอยู่แล้วนะคะอ่ะตัวนี้ไฮไลท์ ใหม่นะคะ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้น เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นสำหรับคันนี้ใช้งานน้อยมากนะคะ สภาพโดยรวมนะคะเนียบมากเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็สามารถนั่งได้ประมาณ สามถึงสี่ ท่านเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ กว้างมากนะคะสำหรับด้านหลังของเรานะคะ ในส่วนของ body นะคะก็ออกแบบมานะคะที่แบบ safe นะคะ ในส่วนของการปลอดความปลอดภัยด้วยนะคะสำหรับ body นะคะ แล้วก็ภายในนะคะก็จะดูแบบกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับห้องเครื่องตัวนี้นะคะ ก็เป็นในส่วนของห้องเครื่องเครื่องตัวใหม่เลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็น วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเกียร์ก็เจ็ด speed เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ โดยรวมนะคะนี้ก็เดิมๆเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ก็กลมทุกจุดกันเลยทีเดียวนะคะ ดูสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ ไม่มีรอยแงะรอยแกะแต่อย่างใดนะคะ ของเราเน้นสภาพเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์นะคะออกแบบมานะคะทำให้แบบรถประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สามารถรองรับน้ำมัน อี แปดห้า ได้แล้ว ตัวนี้ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไป test drive กันนะคะ ไปกันเลยนี่ ตัวนี้ก็เกียร์ก็จะเป็นในส่วนของเกียร์เจ็ด speed เลยนะคะ อันนี้แทบจะไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยนะคะสำหรับ Vios ของเรานะคะ ออกตัวได้ดีมากนะคะ นี่นะคะ ไปกันเลยค่ะอืม ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะคะที่ออกแบบมานะคะ บอกคำเดียวเลยว่าตัวนี้ save น้ำมันได้แบบดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะและที่สำคัญตัวนี้ก็กีระบบเกียร์ก็เป็นระบบเกียร์เจ็ด speed แล้วการออกตัวนะคะ Vios นะคะ บอกเลยว่าที่หนึ่งอยู่แล้วในส่วนของการออกตัวนะคะ ตัวนี้ ไปกัน นี่ ไปเลยอ่าโอเคมากสำหรับตัวนี้ก็เป็นเครื่อง พันห้าร้อย นะคะ เป็นเครื่องตัวใหม่ วี วี ที ไอ นะคะ ตัวนี้นะคะ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะสำหรับตัวนี้นะคะโอ้ถือว่าโอเคมากสำหรับตัวนี้นะคะ ก็การออกตัวอะไรอย่างนี้ไม่อืดเลยนะคะใครอยากได้ตัวนี้นะคะ ต้องมาลองขับเองแล้วนะคะ เดี๋ยวแอมพูดไปนะคะ เดี๋ยวจะไม่เชื่อต้องมาลองเองนะคะ ตัวนี้ก็ดีมากเลยสำหรับตัวใหม่ตัวนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Vios ตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่านะคะ นอกจากได้ในส่วนของรถปี สิบเจ็ด แล้วโฉมใหม่แล้วนะคะ ดีไซน์ตัวนี้นะคะก็ออกแบบมานะคะ ดูสวยมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ขาดไม่ได้เลยในส่วนของสเกิร์ตกับแม็กที่เราแต่งมาให้นะคะ บอกคำเดียวเลยว่ามูลค่าเกือบ สามหมื่น กันเลยทีเดียวที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆสำหรับตัวนี้นะคะ ราคานะคะ ได้ไปขนาดนี้ราคาแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นตัว J นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วที่สำคัญนอกจากได้แม็กกับสเกิร์ตไปแล้วมูลค่ามากกว่า สามหมื่น แล้ว แอมยังมีโปรโมชั่นมาให้อีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มค่ามาก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคูปองน้ำมันนะคะ มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ หรือจะเลือกถ่ายน้ำมันเครื่องกับเรา หนึ่ง ปีก็ได้นะคะแล้วยังไม่หมดนะคะ เรายังมีในส่วนของกล้องโพลารอยด์ให้อีกด้วยนะคะ ยังไม่หมดอีกนะคะ เรายังมีในส่วนของ จี พี เอส บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่านะคะ โปรโมชั่นของคันนี้นะคะ จัดเต็มมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจใครที่อยากได้นะคะ ต้องรีบโทรมาแล้วนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะ รีบโทรมาหาแอมนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าใครอยากได้อยากโดนต้องรีบจัดค่ะ